ดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปสมัคร TikTok Shop ค่ะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า TikTok Seller Thailand นะคะ พิมพ์ตามนี้ได้เลย ให้ทุกคนกดที่ลิงก์แรกเลย TikTok Shop Seller Center Thailand นะคะ กดคลิกได้เลยค่ะ อ่ะ พอเราคลิกแล้วจะพามาที่หน้านี้ ก็คือเราสามารถลงทะเบียนได้ทั้งสองช่องทางเลย ช่องทางแรกก็คือ ลงทะเบียนผ่านบัญชี TikTok ของเรานะคะ อย่างที่สองก็คือลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลค่ะ อ่ะ ถ้าเราเคยลงทะเบียน TikTok นะคะ ด้วย Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์นะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปเลย แล้วก็รอรหัสสี่หลักที่ส่งมาให้ทางเบอร์โทรค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะจำไม่ได้ว่าใช้เบอร์โทรไหนลงทะเบียนบัญชี TikTok ไว้ เรามีคลิปสอนไว้แยกนะคะ เข้าไปดูได้เลย แล้วจะพามาที่หน้านี้ให้ทุกคนอ่านรายละเอียดให้ครบนะคะ แล้วก็กดอนุญาตใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมายืนยันข้อมูลการติดต่อนะคะ โดยการที่ใส่ที่อยู่อีเมล แล้วก็รหัสยืนยันที่เขาส่งไปให้ทางอีเมลอะค่ะ พอเราป้อนที่อยู่อีเมล แล้วก็รหัสยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะพามาที่หน้านี้ เราก็คลิกเริ่มขายได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มขายได้นะคะ เราต้องอัปโหลดเอกสารแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบก่อนค่ะ